สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ ตัวกันขอบนะครับ ว่าใช้ยังไงครับ ตัวกันขอบจะได้ไม่กินเนื้อลูกค้านะครับ บางคนช่างใหม่นะครับ จะมือหนักนะครับ เพราะว่าตัวกันขอบจะเป็นตัวที่แต่งฟันลับคมแล้วนะครับ มันจะคมมากครับ ถ้าใช้ไม่เป็น มันจะกินเนื้อนะครับ เพราะว่าตั้งฟันชิดนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าการวางองศาวางยังไงนะครับ บางคนยังไม่รู้นะครับ ว่าการวางองศาเป็นยังไงครับ วิธีการทดลองนะครับ ให้เราทดลองใส่ที่ท้องแขนของตัวเองนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ให้วางองศาแบบนี้นะครับ องศาแบบ เป็นมุมฉากนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้มันจะไม่กินเนื้อนะครับ แต่ถ้าแบบนี้นะครับ แนบแบบนี้นะครับ มันจะกินเนื้อนะครับ ถ้าช่างใหม่ๆกดนิดหน่อยครับ กดลงนิดนึงมันจะกินเนื้อเลยครับ แต่ถ้าวางองศาแบบนี้มันจะไม่กินเนื้อนะครับ วิธีหัดนะครับ ให้เราหัดใส่ท้องแขนตัวเองว่าองศาไหนมันไม่กินเนื้อครับ ให้เราจำองศานั้นไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่กินนะครับเห็นไหมแรงๆก็ไม่กินครับ เพราะว่ามันองศาตรงนะครับ แต่ถ้า แบบนี้ครับ ถ้าเรากดมันจะกินเนื้อเลยครับ ถ้าวางองศาแบบนี้นะครับ มาดูการทำงานครับทีนี้ครับ ผมจะองศาแบบนี้นะครับ ให้มันได้ฉากกับตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆคือ 90 องศานะครับ องศาตรงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้แนบแบบนี้นะครับ ถ้าแนบแบบนี้มันจะกินเนื้อนะครับ เราต้องวาง องศาแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวที่แต่งฟันมันจะ ฟันจะคมมากนะครับ นี่คือเทคนิคการคั้นครับ ตอนนี้ก็วางตรงๆแบบนี้นะครับ จะไม่แนบแบบนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วค่อยขูดลงมานะครับ เห็นไหมครับ คมกริบเลยครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็วางตรงๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้แนบแบบนี้นะครับ ถ้าแนบแบบนี้กดลงคือกินเนื้อเลยนะครับ ต้องวางตรงๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันคมมากครับ วางแล้วก็ขูดลงก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่กินเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ คมกริบเลยครับ ดูใกล้ๆกล้องดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ คมกริบเลย มุมนี้ครับก็จะโค้งนะครับ ตอนโค้งก็ใช้องศาแบบนี้นะครับ ไม่ได้แนบไปแบบนี้นะครับ ถ้าแนบมันจะกินเนื้อนะครับ ค่อยๆโค้งนะครับเห็นไหมครับ ไม่ได้แนบไปแบบนี้นะครับ องศาแบบนี้ครับ นะครับ ต่อไปแล้วก็ตามด้วยมีดโกนนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้มีดโกนเราก็เอาตัวนี้ ขูดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้แทนมีดโกนได้นะครับเห็นไหมครับ คมกริบเลยครับ ตัวนี้นะครับ มาดูด้านนี้ครับทีนี้ครับ ด้านนี้คมแล้วนะครับดูด้านนี้ครับ กล้องหมดแจ้งหมดกล้องครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับดูการวางนะครับ ผมจะวางตรงๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้แนบแบบนี้นะครับไม่ได้แนบแบบนี้นะครับ ตรงๆให้มันได้มุมฉากนะครับ วางลงไปเลย ปุ๊บ เพราะว่า บางคนบอกว่ามันกินเนื้อนะครับ เราต้องวางองศาให้ถูกนะครับ เห็นไหมครับ คมกริบ ครับช่วงโค้งก็แบบนี้นะครับ องศาแบบนี้นะครับไม่ใช่เนี่ยแบบนี้นะครับ องศาแบบนี้ครับค่อยๆโค้งไปนะครับ เห็นไหมครับ ดูมุมนี้นะครับดูมุมนี้ องศาตรงแบบนี้ครับผมจะใช้มุมนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็โค้งนะครับ นะครับประมาณนี้ครับตัวผมประมาณนี้ครับ วิธีการฝึกองศานะครับ แบบนี้นะครับ องศาแบบนี้ไม่ได้นะครับจะกินเนื้อครับ ให้ฝึกใส่แขนตัวเองครับองศาแบบนี้คือไม่กินเนื้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะโกนให้ดูนะครับ ผมจะทาเจลก่อนนะครับ แล้วก็การวางองศามีดโกนด้วยครับว่าวางยังไงนะครับ ตอนโกนเราต้องเปลี่ยนผ้าก่อนนะครับเปลี่ยนผ้าก่อน อย่างนี้ก่อน การโกนนะครับ การวางองศานะครับ มีดโกนก็วาง45องศานะครับ45องศาแล้วขูดเลยครับ แล้วโกนลงเลย นะครับตามรอยที่เรากันขอบไว้นะครับ ครับ45องศานะครับ เพื่อเพิ่มความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับคมกริบเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาตามมุมนี้ครับ ครับประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับคมกริบเลย นี่คือเป็นสไตล์ รองทรงสูงนะครับแต่ไม่ขาวนะครับ ด้านข้างกับท้ายทอยแต่ไล่นวลนะครับจะไล่นวล ดูท้ายทอยครับ นี่ครับ ขาวนวลกลืนนะครับท้ายทอย เราจะกันตรงก็ได้นะครับ ดูด้านนี้ครับทีนี้ครับ ก่อนโกนเราต้อง ทาเจลโกนหนวดนะครับทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าเราแบบใช้ไปโกนเลยก็ได้นะครับแต่ว่าลูกค้าจะแสบนะครับเวลาไปอาบน้ำนะครับ เราต้องทาเจล ก่อน วาง45องศาครับดึงหนังให้ตึงแล้วก็ขูดลงเลยครับ ตามที่รอยที่เรากันไว้นะครับ ตอนนี้เราได้นายแบบประจำร้านแล้วนะครับ <laughs> ในวันหลังก็รอทรงใหม่ครับ เปลี่ยนทรงไปเรื่อยครับ เห็นไหมครับ ได้ส่วนโค้งแล้ว ออกข้างใบหูนะครับ ดึงหนังให้ตึงนะครับ แล้วก็ขูดเลยครับ ขูดเบาๆนะครับ ขูดเบาๆ พอมีโกนมีความคมอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องกดแรงนะครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่งครับ การวางองศานะครับจำได้นะครับนี่ครับ คือเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะไล่ขาวนวลเกินนะครับ แต่ขาวนิดเดียวครับ ให้ได้ขาวสูง นี่คือสไตล์รองทรงสูง ไม่ขาวนะครับ ด้านหลังก็ไล่ขาวนวลเกินนะครับ ด้านนี้เหมือนกันครับ นี่ครับคือเทคนิคง่ายๆนะครับ บางคนอาจไม่รู้นะครับว่าวางองศายังไงครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ